อินฟูเขมรคนนี้ บอกว่าคนไทยยุให้เด็กเกลียดคนเขมร แต่ประเทศเขมรเขาไม่ทำแบบนั้น เขาบอกว่า จะสอนเด็กในไปในทิศทางที่ดี ไม่เหมือนประเทศไทย ยุแยงให้เด็กเกลียดประเทศนั้นประเทศนี้ ไม่สอนให้เด็กเป็นคนดี อินฟูเขมรคนนี้ พูดจา
เด็กๆรุ่นหลังของไทยนี่ โดนล้างสมอง โดนคนที่เขียนประวัติศาสตร์บิดเบียนให้เกลียดคนกัมพูชาให้ดูถูกคนกัมพูชา แต่ฝั่งเราไม่ใช่ เรารู้ว่าคนหลังๆเขาไม่รู้เราไม่อาจบิดเบือนประวัติศาสตร์ได้มีแต่เรายอมรับความจริง แล้วแบบนี้แล้ว คุณจะคิดยังไงก็แล้วแต่คุณแต่ประเทศฉันมีจุดยืนอยู่อย่างเดียวคืออยากได้ความสงบสุข อยากได้สันติภาพ ไม่อยากให้ลูกหลานทุกคนต้องลำบากหนีกระสุนคุณรู้ไหมชายแดนน่ะเขาเสียหายไปเท่าไหร่ กับที่ ไม่ได้ผูกมิตรกับกัมพูชาต้องซื้อขายกันน่ะ หายเม็ดเงินไปเท่าไหร่หายผลประโยชน์หายรายได้ไปเท่าไหร่ ชาวเกษตรชาวสวนน่ะต้องปล่อยผลไม้ผักมากัมพูชาต้องเสียไปเท่าไหร่หนูรู้ว่าเขาก็รู้แต่ว่าเขาไม่อาจพูดได้ถ้าพูดออกมาดูเสมือนว่าไม่รักชาติเอาซะเลยแต่ว่าเขาพูดไม่ได้ไงแต่ว่าเรารู้ว่าจิตใจของเขาแบบไหน พอเราก็เป็นประชาชนเรารู้ไงความเจ็บปวด แล้วก็มีคนที่ทำคอนเทนต์บิดเบือนข่าวแล้วก็พยายามจะปลุกระดมให้ดูกัมพูชายิ่งแย่ยิ่งแย่ยิ่งแย่ยิ่งน่ารังเกียจ เขาได้อะไร เขาได้สะใจเขาได้ยอดไลค์เขาได้ยอดแชร์เขาได้เงินจากหาเงินทาง เฟซบุ๊ก อันนี้ดิฉันแบบรับไม่ได้เลยทำไมคุณทำแบบนั้น คุณไม่รักความสงบเลยคุณเอาเงินเป็นใหญ่คนที่เขียนข่าวปล่อยข่าวเนี่ย ฉันจะเห็นแล้วแบบ ไม่ไหวค่ะ
ตอนนี้คนจำนวนห้าคนนี่
ที่นี่อยากสงบรักสงบรักสันติภาพไม่อยากมีสงคราม อยากได้แค่อยากอยู่แค่ดินแดนของเรา คุณรู้ไหม ที่เรายืนอยู่เราไม่ได้ไปขยายชายแดนอะไรเลยแต่ฟังคุณนะขยาย น้องจังโอไบจวนดำบอนปรัง คุณพยายามจะขยาย แล้วนี่เหรอคะคำที่แบบว่าไทยนี่รักสงบ จริงเหรอคะ ยอมรับความจริงหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ นั่นแหละครับผม เอาอีกแล้วครับผม สาวเขมรคนนี้ ออกมาทำคลิปครับผม ออกมาทำคลิปบอกว่า เธอ เธอบอกว่านะครับ เธอ เธอบอกว่าคน คนไทยเนี่ย สอนให้เด็กไทยเนี่ยเกลียด เขมร สอนให้เกลียด เขมร สอนให้เกลียดนู่นเกลียดนี่ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเขมร คือ ผมเนี่ยต้องบอกก่อนครับ ผมอะเรียนอยู่ที่กรุงเทพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วผมขอพูดตรงนี้เลยว่า ไม่เคยมีวิชาไหนสอนให้เด็กไทยเกลียดเขมรนะครับ ผมก็คนรุ่นใหม่นะครับ ไม่มีวิชาไหนสอนให้เกลียดเขมรเลยนะครับ มีแต่คุณครูเขาสอนให้รักเพื่อนบ้านครับ ประเทศลาว ประเทศพม่า ประเทศเขมร เอาจริงๆนะ สำหรับผมนะ ตอนเด็กๆอ่ะ ผมแทบไม่รู้จักประเทศเขมรเลยนะครับ ผมรู้จักแค่ไม่กี่ประเทศ ตอนที่ผมเรียนประวัติศาสตร์ก็มีประเทศลาว ประเทศ ประเทศลาวที่แบบภาษาคล้ายๆเราอะไรเงี้ยครับ ประเทศ เอ่อ พม่าที่รบกับเรามีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานกับเราครับ แต่ประเทศเขมรเนี่ยผมแทบจะไม่รู้ ไม่รู้จักเลยนะฮะ แล้วผมแทบจะไม่ได้ใส่ใจเลยว่าประเทศนี้เป็นยังไง แต่ตอนผมเรียนผมก็ได้รู้ว่า เออ ประเทศเนี่ยเขามีการล้างเผ่าพันธุ์กันนะครับ ตอนเขมร ตอนเขมรแดงนะครับ แล้วเชื่อไหมครับว่ายุคนั้นน่ะ คนกัมพูชาหนีเข้ามาชายแดนไทย เป็นหมื่นๆคนนะครับ ไทยเราให้ข้าวให้น้ำ เลี้ยงทุกอย่าง แต่พี่ๆเชื่อไหมครับว่าพวกมันกลับไป พวกมันลืมบุญคุณ พวกมันออกมาด่าเราเหมือนเดิม ทั้งๆที่เราช่วยมัน เราช่วยมันทุกอย่าง แต่ว่ามันก็หักหลังเราตลอด ผมเจ็บใจอย่างนึงนะครับ เจ็บใจที่ว่าไทยเราเนี่ยเป็นรับบทคนดีตลอดเลยครับ ดีกับพวกมันเกินไปซะด้วยซ้ำครับ ดีเกินไปซะด้วยซ้ำ ผม ผมเจ็บใจแค่ตรงเนี้ยครับ แต่ว่าสิ่งที่
สบายดีสวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ทักทายสบายดีพบพ้อกับสาวน้ำหรือว่าแม่น้องทูที่อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ฝนตกลิ้นอยู่มืดมือพี่น้องสาวน้ำก็สิฟ้าวเว้าแล้วก็สิพาไปทำงานพี่น้องว่าสิไปใส่ตอนพี่น้องไปใส่ตรงเพื่อเอาป่าเพอช่วงนี้ก็ฝนตกลิ้นเนาะพี่น้องว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยก็คือสิมีพายุเข้าเนาะพี่น้องหรือทางฝั่งลาวนี่พายุเข้าแล้วพี่น้องก็สิฟ้าวไปเฮ็ดโตงเพื่อยามตอนยามป่าเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะวิถีชีวิตกะนั่งเว้าแน่แล้วก็สิถ่ายวิถีชีวิตให้พี่น้องเบิ่งแน่จังได๋ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดติดตามเบิ่งคลิปสาวน้ำเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องก็ยังบ่แล้วบ่ทั่วกับสาวขมิ้นคนนี้พี่น้องเอ้ยสาวขมิ้นคนนี้อินฟูชื่อดังพี่น้องเพิ่นได้นั่งออกมาอัดคลิปบอกว่าคนไทยพี่น้องคนไทยน่ะเป็นคนที่บ่มีการศึกษาคนไทยน่ะยุแยให้เด็กน้อยเกลียดคนเขมรเพิ่นว่าพี่น้องว่าคนไทยน่ะยุแยงให้เด็กน้อย คนไทยน่ะมาเกลียดประเทศเขมรเกลียดคนเขมรเกลียดประเทศเขมรกลับกันกับคนเขมรพี่น้องเพิ่นเว้านะคนเขมรน่ะเพิ่นจะสอนเด็กน้อยไปในทิศทางที่ดีบ่ได้สอนเด็กน้อยให้เกลียดประเทศนั้นประเทศนี้เนาะพี่น้องสาวเขมรคนนี้กล่าวออกมาเว้าในใดว่าคนไทยสอนเด็กน้อยให้เกลียดคนเขมร คิดได้แนวใดพี่น้อง เห็นแล้วบ่แต่ละคลิปต่างๆนะบ่ได้มีเล็กน้อยคนไทยพี่น้องบ่ได้มีเล็กน้อยคนไทยที่ออกมาอัดคลิปลาคนเขมร บอกให้คนเขมรว่าเกลียดประเทศเขมรนั่นบ่มีเขาไปหาเบิ่งพี่น้อง มีแต่ประเทศเขมรนั่นแหละที่ยุแย่ให้เด็กน้อยออกมาบอกให้คนไทย เห็นแล้วบ่พี่น้องเบิ่งสองสามทิศคืนหลังพวกเขมรมืดถนนหนทางที่สิไปมืดหนทาง ไปเอาเล็กน้อยมาเป็นสิบคนสาคนเพื่อออกมาประท้วงออกมาบอกให้คนไทย ว่าคนไทยมาทำลายบ้านเมืองของเพิ่นบ่มีหม่องที่สิอยู่อาศัยพอประเทศไทย บอกให้เด็กน้อยเว้า เด็กน้อยก็เว้าพี่น้องหันบ่คือคนที่เว้าว่า บ่ยุแยงให้เด็กน้อยเกลียดคนไทย กลับกันพี่น้องมันกลับกันคือหลามือสำลังมือ ว่าคนไทยน่ะยุแยงแต่ตนเองเป็นคนเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะคนทั่วโลกเขาเห็นแล้วสาวเขมร บ่ต้องออกมาชี้แจงบ่ต้องบอกให้ตัวเองดูดีให้คนอื่นดูแย่ เนาะพี่น้องเนาะ คนทั่วโลกเขาเห็นหมดแล้วว่าเรื่องมันเป็นมาแนวใดหั่นน่ะ คือล่าสุด มีสาวเขมรคนหนึ่งพี่น้องเด็กน้อย เล็กน้อยคนเขมรมายืนอยู่หน้าร้านหรือว่ามายืนอยู่ตามชายแดนอยู่รั้วน้ำ ออกมาบอกว่าเป็นเพราะคนไทย มา ทำร้ายบ้านเมืองของประชาชนทำให้บ้านพังไม่มีที่จะอยู่ บอกว่าที่ดินนี้เป็นของเขมรไม่ใช่ของคนไทยแต่คนไทยอยากได้แผ่นดินของเขมร เนาะพี่น้อง เล็กน้อยเขมรคนนี้ออกมาเว้า เป็นไวรัลด้วยแดในโลกโซเชียล พ่อเล็กน้อยคนนี้ออกมาเว้าเว้าไทยชัดเจนพี่น้องเว้าว่าคนไทยน่ะ ดุกร่ำแผ่นดินของเพิ่นอยากไหลแผ่นดินของเพิ่นไปทำลายเฮือนประชาชนพังมีหมองอยู่เพิ่นว่าเฮ็ดให้เด็กๆเด็กน้อยพากันกลัว บ่กล้าแม้แต่สิไปโรงเรียน เพิ่นเว้าเป็นได้ไดพี่น้องเล็กน้อยมันสิจักหยังพี่น้องเล็กน้อยมันสิจักหยังคันบ่ผู้ใหญ่เป็นคนบอกให้เว้า มันบ่มีความคิดหรอกพี่น้องเล็กน้อยบ่มีความคิดที่สิเว้าแบบว่าเรื่องการบ้านการเมืองแบบนี้หรอกพี่น้อง พออยู่ในวัยเรียนรู้อยู่ในวัยกำลัง อยู่ในวัยความคิดหั้นนะพี่น้องถ้าผู้ใหญ่สอน เด็กน้อยก็สิเว้าไปตามผู้ใหญ่เว้าเนาะพี่น้องแต่สิคิดหรอกคิดว่าเด็กน้อยออกมายืนจับกล้องแล้วก็เว้าเป็นไปบ่ได้ เนาะพี่น้อง พอเด็กน้อยขมิ้นคนนี้ได้เว้าออกไป ทางฝั่งขมิ้นก็พากันชื่นชมพี่น้อง ชื่นชมในความกล้าหาญความเก่ง ให้เรียนฟรีพี่น้อง ให้เรียนฟรี จนจบเพิ่นว่านี่บ่คือผู้นำที่ดีสอนให้เด็กน้อยเว้าพอเด็กน้อยเว้ากับโยงย่องย่อส่งเสริมในทิศทางที่มันบ่ดี เนาะพี่น้องแทนที่เจ้าสิเว้าว่ามันบ่สมควรเว้าก็บ่ต้องเว้าติเตือนเอาเนาะพี่น้องแต่นี่กลับให้ถ่ายส่งเสริมให้เด็กน้อยเว้าในทิศทางที่มันบ่แม่นความจริงนี่คือประเทศเขมรพี่น้อง ทุกโลกทั่วทั่วโลกก็เห็นหมดแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วบ่ต้องมาตีหน้าเศร้าเว้าบ่ต้องมาเว้าพยายามปกป้องประเทศตัวเองบ่ต้องพยายามเว้าดีก็ได้เพราะคนอื่นเขาเห็นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ควรพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องสนามเองก็บ่อยากเว้าหลายแหละกับพวกเขมรน่ะพอเว้าออกมาแล้วมันก็ พวกเขมรนี่บ่จักสำนึกบุญคุณ เชื่อใจบ่ได้ เว้าไปก็ เสียน้ำลายเปล่าๆเพราะว่าเว้ามานี่ก็หลายแล้วก็ยังมีพวกเขมรที่ปากดีออกมาโวยวายออกมาลาคนไทยบ่หยุดบ่หย่อน เนาะพี่น้อง ก็เพราะฉะนั้นแล้วก็ พิจารณาเอาเบิ่งเด้อพี่น้อง ว่าเขมรนี่เชื่อใจได้บ่หรือว่าสิเฮ็ดแนวใดต่อไป ก็มีแต่ว่า บ่ต้องเว้าหลายเนาะพี่น้องเนาะมัน เจ็บคอ คิดเอาแล้วก็พิจารณาเอาเองเนาะพี่น้อง ก็โอเคเด้อพี่น้องฝนตกแฮงนะพี่น้อง